ครั้งแรกที่มาเจาะไปดูตัวเองแล้วตกใจ
ค่ะ
กูขนาดนี้เหรอ กล้องมันชัดนะฮะเราต้องเข้าใจด้วยว่ากล้อง
ค่ะ
ร้านนี้เขาใช้กล้องอะไรนะความละเอียดสูงนะ
ค่ะ
ชื่อว่าน้อง
นัดค่ะ
นัทนะฮะก็เจาะได้ไปเดือนครึ่งแล้วนัทเนาะนะฮะก็มีปัญหากับสุขภาพร่างกายก็เลยเผื่อว่าไปหาหมอต้องรีบถอดก่อนนะฮะมาจากระยองใช่ไหมพร้อมนะฮะกับน้องนัทครับนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นข้างซ้ายของน้องนัทนัทก็เล็งอยู่ว่าจะมีไหมไอเดือนครึ่งของเธอ นัทนะฮะยิ้มครับนะฮะยิ้มเลยครับนะฮะ โอเคครับนะฮะยิ้มครับนะฮะนะฮะเฮ้ยพอได้นะสวยสวยครับนะฮะถือว่าได้สวยครับชอบไหมฮะ
ค่ะ ชอบค่ะ
ชอบนะครับนะฮะก็ถือว่าได้ลึกครับท่านผู้ชมนะฮะก็มีจุดสีแดงนิดนึงเพราะว่าเรามีการทำหน้าเนียนนะฮะนะครับเจ็บมากไหมทำหน้าเนียน
ไม่ค่ะ
ไม่มากนะโอเคฮะยิ้มสิ นะฮะไม่ยิ้ม ไม่ยิ้มก็คือแทบจะไม่เห็นนะฮะนี่ครับนะฮะโอเค ถูกใจนะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเลยครับนะฮะกับน้องนัทครับ
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมนะ <laughs> ลุ้นกันข้างที่สองนะฮะก็คือข้างขวาของเธอนะครับยิ้มครับนะฮะ เอ้ยนะฮะไม่ธรรมดานะฮะแต่ที่บดบังคือสิวเยอะจริงๆนะฮะเพื่อนที่บอกหูยนะฮะ นะฮะสิวมึงเยอะขนาดนี้ยังออกกล้องเห็นชัดมากครับนะฮะ ก็คือ มีแผลไหมมีแผลไหมถามจริง
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะฮะนี่คือคำตอบของเธอไม่มีฮะแล้วก็ได้ลึกครับได้ลึกถ้าเป็นแบบนี้ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบนะขอให้เป็นนานๆนะ
ค่ะ
ฝั่งนี้มีตัดฝั่งนี้ก็มีตัดแต่ว่าไม่ลึกมากก็เลยแบบเห็นไม่ คือฝั่งนี้ดูแลดีอะนะไม่มีอะไรออกมาฮะโอเคถือว่าอีกคนหนึ่งฮะที่มีรักยิ้มอย่างสวยงามครับนะฮะนี่
ค่ะ
อายุแค่25เศษๆเนี่ยสบายมากแล้วโอเค ยังหาผัวได้อีกเยอะนะครับนะฮะตรวจสภาพใบหน้าของเธอนะฮะแก้มนิ่มครับนะฮะอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรนะโอเคฮะมาดูฝั่งนี้ครับนะฮะฝั่งนี้โอเคครับนะฮะ ฝั่งนี้ก็โอเคครับนะฮะแก้มนิ่มครับนะฮะ ฝั่งนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะฮะนะ ชอบนะครับ
ชอบค่ะ
โอเคยิ้มหวานๆบ๊ายบายเอาบ๊ายบายครับนะฮะโอเคครับโอ้ยมาเจาะนอกสถานที่ครับนะฮะ ทำกับแพทย์มาใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมกับหมอมานะฮะเป็นรอยแผลเป็นเลยเนาะ
ใช่
นะฮะครับนะฮะฝั่งนี้เหมือนกันครับก็เป็นรอย
สุค่ะ
น้องสุนะครับโอเคอ่ะนะฮะเดี๋ยวพี่แจ็คมาถึงที่ก็ทำให้ครับนอกสถานที่นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับน้องสุก็เป็นว่าเรียบร้อยไหนลองเคี้ยวข้าวที่สุ นะฮะโอ้โห นะฮะเป็นไงสบาย นะฮะเจ็บมากไหมครับ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเนาะนะฮะ อันนี้คือแก้มขนาดใหญ่ครับแต่ว่าของน้องเขาใส่เบอร์19เท่านั้นเองนะฮะไม่ได้ใส่แบบยาวมากนะฮะโอเคถูกใจนะ นะฮะเคี้ยวข้าวได้สบาย ครับนะฮะก็เรียบร้อยครับแล้วก็มีการเจาะที่ใบหูให้เธอด้วยนะครับแล้วฝั่งนี้ด้วยครับนะฮะเจาะด้วยเพชรสวยๆนะฮะทั้งสองข้างครับนะฮะก็ใส่เบอร์ที่ประเมินเรียบร้อยแล้วก็บอกวิธีการดูแลรักษาระยะเวลารู้แล้วนะโอเคครับสุเจ็บมากไหมครับ
ไม่
ขอบคุณมากครับนะฮะวันนี้ นะฮะบ๊ายบาย <laughs> ตกลงปรงใจแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะว่าเขาอยากจะได้ลิ้นตางูอย่างแน่นอน เมื่อกี้เพิ่งแก้มไปนะ โอเคครับ น้องอะไรนะเพียวเพียวนะฮะโอเคตามเข้ามาครับ
เยี่ยวพี่ ค่ะ
สวยครับ ตางูรุ่นนี้ไม่เย็นนะฮะบอกให้ โอ้ลิ้นยาวดีเหลือเกินนะไม่น่าถึงได้ติดใจนะ <laughs> ดูลิ้นเข้ามาเลยโคตรยาวเลย ลิ้นบ้าเลยว่ายาวขนาดนี้นะฮะ โอเคครับสวยงามเดี๋ยวให้ดูฮะโอเคครับนะฮะก็นี่คือลิ้นตางูนะครับ ที่เราเจาะกันเพิ่งเสร็จหมาดๆนะฮะก็ต้องชื่นชมน้องเขาด้วยฮะมีความอึดด้วยนะฮะเอ้าชื่อเพียวๆนะครับ เป็นไงเพียวๆเจ็บไหมน้อง
ไม่เจ็บเลยพี่
ไม่เจ็บเลยนะฮะก็ยังพูดชัดเหมือนเดิมนะ
ครับพี่
เก่งๆรักษาให้ได้นะ
ครับ
แล้วมาดูกันว่าทั้งลักยิ้มทั้งตางูเขาจะหายดีไหมต้องติดตามผลงานเขาต่อไปครับนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับนะฮะ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปกับพี่